1 นาทีกับกปถ.
ฝุ่น PM 2.5 คือมลพิษจากอนุภาคฝุ่นละอองประเภทละเอียดที่มีขนาดเล็กมากๆ ไม่เกิน 2.5 ไมครอน ทำให้ปัญหาสุขภาพที่มีอยู่กำเริบขึ้น และเป็นเหตุให้หัวใจวาย หลอดเลือดในสมองตีบ หอบหืดกำเริบ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง และโรคมะเร็งปอด โดยเฉพาะเด็ก หญิงมีครรภ์ และผู้สูงวัย จัดเป็นกลุ่มที่มีภาวะความเสี่ยงสูง เนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันของเด็กยังอยู่ในระยะที่กำลังพัฒนา การเผชิญกับมลพิษในอากาศจะขัดขวางการเจริญเติบโตของปอดในเด็กในวัยเรียน โดยสาเหตุของ PM 2.5 มาจากเขม่าวควันและไอเสียจากรถยนต์และรถบรรทุก กรมการขนส่งทางบกเข้มงวดการตรวจสภาพรถ และแนะนำให้เจ้าของรถตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์ตามระยะเวลาที่กำหนด ไม่บรรทุกน้ำหนักเกินกำหนดค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม